เรื่องอาถรรพ์หลังเขมรทำพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน ทำให้เกิดอาเพศฟ้าผ่าลงนครวัด เหตุการณ์ฟ้าผ่าที่นครวัด เหตุการณ์สะเทือนใจในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบ่ายของวัน มีเหตุการณ์ฟ้าผ่ารุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่นครวัด ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญในเมืองเสียมราฐ ประเทศกัมพูชา เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ฟ้าผ่าธรรมดา แต่เป็นฟ้าผ่าที่มีความรุนแรงสูง และตกลงบนบริเวณที่มีผู้คนจำนวนมาก รวมถึงนักท่องเที่ยวที่กำลังเยี่ยมชมโบราณสถาน ผลจากฟ้าผ่าครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีจำนวนสามราย และมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คน ซึ่งต้องได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์นี้จึงสร้างความตกใจอย่างมาก ทั้งในหมู่ชาวกัมพูชาและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเยี่ยมชมสถานที่นี้ รวมทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และหน่วยงานช่วยเหลือฉุกเฉินที่ต้องรีบเข้ามาระงับเหตุการณ์ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน นครวัดกับความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม นครวัด หรือที่รู้จักในชื่ออังกอร์วัด เป็นโบราณสถานที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ตั้งอยู่ในจังหวัดเสียมราฐของกัมพูชา สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง เพื่อใช้เป็นวัดในศาสนาฮินดู ก่อนจะกลายเป็นวัดพุทธในภายหลัง นครวัดถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างสถาปัตยกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ด้วยโครงสร้างที่ซับซ้อน และความงดงามของลวดลายสลักหิน ที่สะท้อนถึงความรู้ด้านวิศวกรรม และศิลปะที่สูงส่ง ในยุคสมัยนั้น นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางทางศาสนา และวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุด มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ทั้งในด้านการเมือง ความเชื่อ และจิตวิญญาณของชาวกัมพูชา นครวัดจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป แต่เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกัมพูชา และยังเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนทั่วโลก นักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศเดินทางมาเยี่ยมชมเพื่อสัมผัสกับประวัติศาสตร์และความงามโบราณของสถานที่แห่งนี้ ก่อนเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่า พื้นที่นครวัดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติ ซึ่งบางส่วนกำลังเดินชมความงามของโบราณสถาน ในขณะที่บางส่วนอาจอยู่ในบริเวณลานกว้างหรือร่มเงาของต้นไม้และโครงสร้างโบราณต่างๆ เมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและฟ้าผ่าเป็นครั้งแรก ผู้คนจำนวนมากยังไม่ทันได้เตรียมตัวหรือหาที่หลบฝน ฟ้าผ่าที่ตกลงในจุดที่มีผู้คนจำนวนมากทำให้เกิดความสับสนและความหวาดกลัวอย่างกระทันหัน เสียงฟ้าร้องและแสงฟ้าแลบที่เกิดจากฟ้าผ่าทำให้ผู้คนแตกกระเจิง หน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องทำงานอย่างเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บและควบคุมสถานการณ์ เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งทางร่างกายและจิตใจของผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ โดยเฉพาะผู้ได้รับบาดเจ็บ และครอบครัวของผู้เสียชีวิต รวมทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ที่รักในมรดกโลกแห่งนี้ สร้างความวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของการเยี่ยมชมโบราณสถาน และนำไปสู่การตั้งคำถาม ถึงมาตรการป้องกันและการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติในสถานที่สำคัญระดับโลกเช่นนี้ นอกจากนี้เหตุการณ์ฟ้าผ่าที่นครวัดยังกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็ว ทั้งในประเทศกัมพูชาและสื่อสากล สร้างความสนใจและความกังวลในวงกว้างเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของภัยธรรมชาติ และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับมรดกโลก ความเชื่อและเรื่องอาถรรพ์ในโลกออนไลน์ หลังจากเหตุการณ์ฟ้าผ่ารุนแรงที่นครวัดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดขึ้นได้ไม่นาน ข่าวสารและเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Twitter TikTok รวมถึงเว็บไซต์ข่าวและบล็อกต่างๆ ซึ่งลักษณะของข่าวสารเหล่านี้มักผสมผสานระหว่างข้อเท็จจริงกับความเชื่อส่วนบุคคล ทำให้เกิดกระแสลืออาถรรพ์และทฤษฎีสมคบคิดที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการเชื่อมโยงเหตุการณ์ฟ้าผ่ากับพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณที่ชาวกัมพูชาได้จัดขึ้นก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน ความเชื่อดังกล่าวสร้างแรงกระเพื่อมทางจิตใจและความหวาดกลัวในหมู่ผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อในเรื่องคำสาปและพลังงานวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนครวัด รากฐานของคำสาปชัยวรมัน คำสาปชัยวรมัน หรือที่บางครั้งเรียกว่าคำสาปเจ้าชายวรมัน มีต้นกำเนิดมาจากตำนานและประวัติศาสตร์โบราณ โดยกล่าวถึงเจ้าชายชัยวรมันผู้ครองราชย์ที่มีอำนาจสูงสุดในยุคนั้น ซึ่งเชื่อกันว่าท่านได้สร้างคำสาปไว้บนแผ่นหิน หรือในสถานที่สำคัญต่างๆ เพื่อปกป้องอาณาจักรจากศัตรูและภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น คำสาปนี้ยังทำหน้าที่เตือนภัยให้กับผู้ที่ล่วงละเมิด หรือพยายามทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่เหล่านั้น ในมุมมองของความเชื่อพื้นบ้านและตำนานปากต่อปาก คำสาปนี้ถือเป็นพลังงานลึกลับที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ และมีผลต่อความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักร หากคำสาปถูกละเมิดหรือถูกถอดถอน โดยไม่เหมาะสม อาจนำมาซึ่งเหตุการณ์ไม่ดีเช่นภัยธรรมชาติ ความโชคร้าย หรือความเสียหายต่างๆ การตีความและการเผยแพร่ในยุคปัจจุบัน ในยุคปัจจุบัน คำสาปชัยวรมันถูกตีความอย่างหลากหลายตามกรอบความเชื่อของแต่ละกลุ่มคน บางคนมองว่าเป็นเพียงตำนานพื้นบ้านที่สร้างขึ้น เพื่อรักษาวัฒนธรรม และความศรัทธา ขณะที่บางกลุ่มก็ยังเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าคำสาปมีพลังจริง และต้องได้รับการเคารพอย่างเคร่งครัด เมื่อพิธีถอนคำสาปชัยวรมันถูกจัดขึ้นโดยทางการกัมพูชา ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางศาสนา และพิธีกรรมโบราณเพื่อปลดปล่อย หรือลบล้าง พลังงานลบหรือคำสาปที่อาจมีอยู่ในนครวัด ความเคลื่อนไหวนี้เองก็กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลายคนตั้งคำถามว่าการถอนคำสาปนี้จะส่งผลอย่างไรต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น กระแสลือและทฤษฎีสมคบคิดในโลกออนไลน์ หลังเหตุการณ์ฟ้าผ่าเพียงไม่กี่วัน กระแสลือเกี่ยวกับคำสาปชัยวรมันก็พุ่งสูงขึ้น โดยมีการแชร์ข้อความ รูปภาพ คลิปวิดีโอและบทความมากมายที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ฟ้าผ่ากับผลของพิธีถอนคำสาป บางโพสต์กล่าวว่าเหตุการณ์นี้เป็นการตอบโต้จากวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย หรือโทษทัณฑ์จากคำสาปที่ถูกทำลาย ซึ่งทำให้หลายคนเกิดความหวาดกลัวและระแวงต่อเหตุการณ์นี้ นอกจากนี้ยังมีการตั้งทฤษฎีสมคบคิดว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่าอาจไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมชาติทั่วไป แต่เป็นสัญญาณเตือนจากโลกวิญญาณ หรือแม้แต่มีการบอกใบ้ถึงการกระทำของกลุ่มลึกลับบางกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมโบราณเหล่านี้ การตอบสนองของผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียในประเด็นนี้จึงแตกต่างกันอย่างมาก มีทั้งผู้ที่เชื่อและเผยแพร่กระแสลืออย่างกระตือรือร้น ในขณะที่กลุ่มผู้สงสัยหรือไม่เชื่อพยายามชี้แจงว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่าเป็นเรื่องธรรมชาติ และไม่เกี่ยวข้องกับคำสาปหรือพิธีกรรมแต่อย่างใด ผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรม กระแสลืออาถรรพ์ในโลกออนไลน์นี้ได้สร้างผลกระทบทั้งในแง่บวกและลบต่อสังคมกัมพูชาและนักท่องเที่ยว ผู้คนบางส่วนรู้สึกกลัวและหลีกเลี่ยงการไปเยือนนครวัด ขณะที่บางกลุ่มกลับสนใจมากขึ้น เพราะต้องการพิสูจน์หรือสัมผัสกับความลึกลับของคำสาปและพิธีกรรมโบราณ ในทางวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องคำสาปและอาถรรพ์เป็นเครื่องมือที่ช่วยกระตุ้นความเคารพต่อประวัติศาสตร์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความวิตกกังวลโดยไม่จำเป็น พิธีถอนคำสาปชัยวรมัน ในช่วงเวลาล่าสุดก่อนเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่า เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกัมพูชา ร่วมกับพระสงฆ์และผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมโบราณ ได้จัดพิธีทางศาสนาเพื่อถอนคำสาปชัยวรมัน ซึ่งถือเป็นพิธีกรรมที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มากในวัฒนธรรมเขมร พิธีถอนคำสาปนี้มีเป้าหมายเพื่อลบล้างหรือปลดปล่อยพลังงานลบ หรือคำสาปที่อาจมีอยู่ในสถานที่โบราณอย่างนครวัด เชื่อกันว่าคำสาปนี้ส่งผลกระทบต่อความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ หากคำสาปยังคงอยู่อาจก่อให้เกิดเหตุการณ์รุนแรง หรือภัยพิบัติต่างๆได้ การทำพิธีประกอบด้วยการสวดมนต์ บูชาเทพเจ้า และการปฏิบัติตามพิธีกรรมโบราณ เพื่อสะกดพลังงานลบ และเรียกคืนความสงบสุขในพื้นที่ รวมถึงเพื่อปกป้องชุมชน และอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เหตุการณ์ฟ้าผ่ารุนแรงที่นครวัดเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้น หลังเสร็จสิ้นพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน ซึ่งสร้างความประหลาดใจและความหวาดกลัวในวงกว้าง หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีความเชื่อมโยงกันระหว่างพิธีกรรมโบราณกับภัยธรรมชาตินี้ บางคนมองว่าการถอนคำสาปอาจปลดปล่อยพลังงานวิญญาณ หรือพลังงานลบที่ถูกกักขังไว้นาน ให้แสดงออกมาในรูปแบบของฟ้าผ่ารุนแรง และอาจถือเป็นอาเพศ หรือโทษทัณฑ์จากวิญญาณในอดีตที่ไม่พอใจต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์นี้จึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนภัย หรือเตือนใจให้ชาวกัมพูชาและผู้คนทั่วไปตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ และความสำคัญของประวัติศาสตร์ที่ควรเคารพอย่างลึกซึ้ง มุมมองและความเชื่อ มุมมองเชิงศาสนาและจิตวิญญาณ กลุ่มผู้ที่ยึดถือความเชื่อในเรื่องอาถรรพ์และพลังงานจิตวิญญาณ มองว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่นครวัดเป็นสัญญาณของพลังงานวิญญาณที่ยังไม่สงบ หรือถูกกระตุ้นจากการถอนคำสาป การเกิดภัยธรรมชาติเช่นนี้ เป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงความไม่สมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเชิงศาสนา พิธีกรรมดังกล่าวมีความหมายลึกซึ้ง และการละเมิดหรือเปลี่ยนแปลงพิธีกรรมโบราณ อาจส่งผลต่อจิตวิญญาณของผู้ที่เกี่ยวข้องและสถานที่นั้นๆ ดังนั้น ฟ้าผ่าถือเป็นการแสดงออกของพลังงานจากโลกวิญญาณ ที่ยังไม่ได้รับการปลอบประโลมอย่างสมบูรณ์ มุมมองเชิงเหตุการณ์ธรรมชาติ ในทางวิทยาศาสตร์ เหตุการณ์ฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้บ่อยในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง อย่างเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุการณ์นี้อธิบายได้ด้วยหลักฟิสิกส์ของเมฆและการปล่อยประจุไฟฟ้าระหว่างเมฆกับพื้นดิน นักอุตุนิยมวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศยืนยันว่า เหตุการณ์ฟ้าผ่าที่นครวัดเป็นผลมาจากสภาพอากาศและภูมิอากาศในช่วงเวลานั้น ไม่มีหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ใดๆที่เชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับพิธีกรรม หรือคำสาปแต่อย่างใด มุมมองทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม คำสาปชัยวรมันเป็นส่วนหนึ่งของตำนานและเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเชื่อและรักษาวัฒนธรรม ตำนานนี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางสังคม และจิตวิทยาเพื่อกระตุ้นความรักชาติและรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม เหตุการณ์ฟ้าผ่าจึงถูกตีความในแง่สัญลักษณ์ และวัฒนธรรม มากกว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงทางวิทยาศาสตร์ เป็นการสะท้อนถึงความหวาดกลัวและความเคารพในอดีตของผู้คน ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และตำนานที่อยู่รอบตัว สรุปเหตุการณ์ฟ้าผ่ารุนแรงที่นครวัดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกและความสงสัยอย่างมากในหลายกลุ่มคน ทั้งในกัมพูชาและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดขึ้นหลังจากพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณเพียงไม่กี่วัน ความเชื่อเรื่องคำสาปและอาถรรพ์ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์และสื่อมวลชน แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และภูมิอากาศที่ชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงฤดูฝน ทั้งนี้การยอมรับหรือปฏิเสธความเชื่อมโยงระหว่างพิธีกรรมและภัยธรรมชาติจึงขึ้นอยู่กับกรอบความคิดและความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของมุมมองในสังคมสมัยใหม่ ระหว่างความเชื่อทางจิตวิญญาณและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องราวของคำสาปแห่งปราสาทตาเมือนธม และพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าทึ่งและถูกกล่าวขานในประวัติศาสตร์และวงการความเชื่อทางไสยศาสตร์ของอาณาจักรขอม คำสาปนี้ถูกกล่าวถึงว่าได้จารึกลงบนแผ่นศิลาอันเก่าแก่มีความสำคัญไม่เพียงแค่ในฐานะของเอกสารทางประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมและสังคมของอาณาจักรขอม โดยเฉพาะในเรื่องการแสดงอำนาจและการคงไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ในอดีต คำสาปที่จารึกไว้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงถึงอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่กษัตริย์และชนชั้นสูงใช้เพื่อยืนยันสิทธิอันชอบธรรมในการปกครองและป้องกันการทำลายจากศัตรูทั้งภายในและภายนอก ราชวงศ์มหิธรปุระภายใต้พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งซึ่งปกครองในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหกมีการสร้างสถานที่สำคัญเช่นปราสาทตาเมืองธม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศาสนสถานที่มีการบูชาพระศิวะในลัทธิไสยวนิกาย การจารึกคำสาปไว้ในศิลาจารึกเป็นการยืนยันถึงพลังศักดิ์สิทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสืบทอดมาซึ่งหากใครลบหลู่หรือทำลายสิ่งเหล่านี้จะต้องประสบกับความพินาศและในกรณีนี้คำสาปถูกตั้งให้ผู้ที่ทำลายฐานพระศิวะจะต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานในนรกมหาโกฏไปตลอดกาล สิ่งนี้สะท้อนถึงการมองเห็นตนเองของกษัตริย์โบราณที่ถือว่าพระองค์เป็นอวตารของเทพเจ้าสูงสุด ทำให้การทำลายฐานพระศิวะเปรียบเสมือนการลบหลู่พระองค์เอง ปราสาทตาเมืองธมถูกสร้างขึ้นในศิลปะบาปวน และมีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงต้นพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด สิ่งก่อสร้างในศาสนสถานนี้ประกอบด้วยปราสาทประธานที่หันหน้าไปทางทิศใต้ พร้อมด้วยปราสาทบริวาร บรรณาลัยและระเบียงคด การสร้างและคำสาปที่จารึกไว้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติ และความศรัทธาที่ผสมผสานกับการเมืองและอำนาจในการปกครอง ปราสาทตาเมืองธมเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมอันลึกซึ้งของอาณาจักรขอม สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ในสมัยบาปวน ซึ่งถือเป็นยุคที่อาณาจักรขอมมีความรุ่งเรืองในด้านศิลปะและวัฒนธรรมทางศาสนา โดยปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในลัทธิไสยวนิกาย ซึ่งเป็นหนึ่งในลัทธิหลักของศาสนาฮินดูที่นับถือพระศิวะ ผู้ถูกยกย่องว่าเป็นเทพแห่งการทำลายและการสร้างใหม่ ศิวลึงซึ่งประดิษฐานอยู่ในปราสาทถือเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่มีความศรัทธา ปราสาทตาเมือนธมมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง โดยมีปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศใต้ สอดคล้องกับความเชื่อของชาวขอมในยุคนั้น ที่เชื่อว่าทิศใต้เป็นทิศมงคลของพระศิวะ ปราสาทบริวารทั้งสององค์ที่ตั้งอยู่ด้านข้างทำหน้าที่เป็นที่เก็บพระคัมภีร์และสถานที่ปฏิบัติธรรม ในขณะที่บรรณาลัยทั้งสองแห่งทำหน้าที่เป็นหอสมุดเก็บพระคัมภีร์โบราณ ส่วนระเบียงคดที่ล้อมรอบเป็นเครื่องหมายถึงความล้ำลึกของจักรวาล ตามคติความเชื่อในศาสนาฮินดู ในส่วนของคำสาปปราสาทตาเมือนธม ยังมีตำนานเกี่ยวกับการจารึกคำสาปที่เล่าขาน ถึงการปกป้องศาสนสถานและราชวงศ์ ในจารึกกล่าวถึงคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ซึ่งประทานคำสาปแช่งแก่ผู้ทำลายศาสนสถาน หรือผู้ที่คิดร้ายต่อพระองค์ และราชวงศ์มหิธรปุระ คำสาปนี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกิดความเชื่อเกี่ยวกับการประสบภัยพิบัติ และความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับผู้บุกรุก และผู้กระทำการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การศึกษาเกี่ยวกับจารึกที่พบในบริเวณปราสาท แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของหลักฐานทางโบราณคดีที่สะท้อนถึงความศรัทธาความเชื่อ และการใช้เวทมนต์ในราชสำนักและในหมู่ชาวบ้านของเขมร นักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านศิลาจารึกได้ค้นพบว่าข้อความที่จารึกไว้นั้น เป็นการประกาศคำสาปต่อผู้ที่ลบหลู่ฐานของพระศิวะ อันเป็นการกระทำที่เทียบเท่ากับการโค่นล้มอำนาจ และการทำลายล้างราชวงศ์ที่พระเจ้าสุริยวรมันได้ปกครอง ด้วยเหตุนี้เองคำสาปปราสาทตามเมืองธมจึงถูกยกให้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่เชื่อมโยงกับความโชคร้าย และเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเขมร ไม่ว่าจะเป็นการรุกรานจากภายนอกหรือการแบ่งแยกทางการเมืองภายในประเทศ คำสาปจากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณของอาณาจักรขอม คำสาปดังกล่าวปรากฏอยู่ในศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมืองธม ศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ซึ่งเป็นสมัยที่อาณาจักรพระนครเรืองอำนาจ คำสาปในจารึกได้กล่าวถึงผลของการทำลายฐานพระศิวะ ว่าผู้กระทำการลบหลู่เช่นนั้น จะต้องถูกลงทัณฑ์และตกนรกสิ้นกาลมหาโกฏ การตกนรกในความหมายของยุคนั้น อาจหมายถึงการถูกลงโทษในนรกอย่างยาวนานแบบไม่สิ้นสุด คำว่ามหาโกฏในภาษาบาลีสันสกฤตมีความหมายถึงจำนวนที่มหาศาลเกินขนานับ เปรียบได้กับการต้องทนทุกข์ตลอดกาล การที่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเลือกที่จะบันทึกคำสาปนี้ลงในศิลาจารึกย่อมบ่งบอกถึงความเคร่งครัดในการนับถือศาสนาฮินดู โดยเฉพาะลัทธิไสยวนิกายที่เน้นการบูชาพระศิวะในฐานะเทพเจ้าสูงสุด พระเจ้าสุริยวรมันไม่เพียงแต่ถวายทรัพย์สมบัติและสถาปนาพระศิวะเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงอำนาจของพระองค์ผ่านการสาปแช่งผู้ที่กล้าทำลายสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ นัยสำคัญของคำสาปนี้มีมากกว่าการปกป้องศาสนสถาน หากแต่เชื่อมโยงถึงการรักษาอำนาจและสิทธิอันชอบธรรมของกษัตริย์ในราชวงศ์ เนื่องจากกษัตริย์ในยุคนั้นมักอ้างตนเป็นอวตารของเทพเจ้า การทำลายฐานพระศิวะจึงอาจถูกมองว่าเป็นการทำลายตัวแทนของเทพเจ้าบนโลก และเป็นการแย่งชิงอำนาจ หรือการกบฏต่อกษัตริย์โดยตรง ปราสาทตาเมือนธมมีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางทางศาสนา และวัฒนธรรมในสมัยนั้น โบราณสถานแห่งนี้ประกอบด้วยปราสาทประธานที่หันหน้าไปทางทิศใต้ พร้อมทั้งปราสาทบริวารและระเบียงคดที่สร้างล้อมรอบ สถาปัตยกรรมของยุคบาปัวที่ปรากฏอยู่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ และความละเอียดอ่อนในงานฝีมือ การมีศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะทำให้เห็นถึงความสำคัญของลัทธิไสยวนิกายที่ฝังรากลึกในชีวิตของผู้คนในยุคนั้น นักวิชาการบางคนให้ข้อสังเกตว่าคำสาปนี้สะท้อนถึงการปกป้องราชบัลลังก์ของราชวงศ์มหิธรปุระ เพราะการทำลายฐานพระศิวะอาจบ่งบอกถึงการล้มล้างกษัตริย์หรือทำลายราชวงศ์ นอกจากนี้เรื่องราวนี้ยังทำให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่าคำสาปหรืออาถรรพ์สามารถสืบทอดอิทธิพลผ่านยุคสมัยสู่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ เช่นการกบฏและการเปลี่ยนแปลงอำนาจภายในราชอาณาจักร การขยายความเชื่อเรื่องคำสาปในบริบทของเขมร แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ในตำนานคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เป็นที่มาของการอธิบายความทุกข์ยากของเขมรที่ต่อเนื่องยาวนานมาหลายศตวรรษ ผู้คนเชื่อว่าการทำลายฐานพระศิวะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ มีผลต่อความรุ่งเรืองและความล่มสลายของประเทศ การตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ การสูญเสียเขตแดนสำคัญให้กับประเทศเพื่อนบ้าน และความยากจนที่สืบเนื่องมาหลังการได้รับเอกราช ถูกมองว่าเป็นผลของคำสาปดังกล่าว ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นระยะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหนักในฤดูฝน หรือภัยแล้งในฤดูร้อน ถูกตีความว่าเป็นผลสืบเนื่องจากความโชคร้ายที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ การตีความคำสาปนี้ยังขยายไปถึงเหตุการณ์ทางการเมือง เช่นการปกครองแบบเผด็จการและความขัดแย้งในสังคม ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ การสังหารหมู่และสงครามกลางเมืองในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยืนยันให้เห็นถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ และความทุกข์ทรมานที่ยืดเยื้อ ซึ่งบางคนอาจกล่าวว่าเป็นผลของคำสาปจากอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ความเชื่อเหล่านี้แม้จะไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ แต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณและความเข้าใจของชาวกัมพูชา ในการอธิบายความล้มเหลวและอุปสรรคที่ประเทศต้องเผชิญ สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างความเชื่อทางศาสนาประวัติศาสตร์และสภาพสังคมในปัจจุบัน การตีความเกี่ยวกับคำสาปในยุคโบราณของกัมพูชานั้น มีความเชื่อมโยงกับความศรัทธาในศาสนาฮินดูที่มีต่อเทพเจ้า โดยเฉพาะพระศิวะ ซึ่งถือเป็นผู้ปกปักรักษาและมีอำนาจในการควบคุมชะตากรรมของราชวงศ์และบ้านเมือง นักวิชาการบางกลุ่มชี้ให้เห็นว่าการจารึกคำสาปและการบูชาพระศิวะในยุคโบราณ สะท้อนถึงการเชื่อมโยงอำนาจของกษัตริย์กับความศักดิ์สิทธิ์ โดยกษัตริย์ในสมัยนั้นถือเป็นอวตารของพระศิวะและมีอำนาจทางศาสนาและการเมืองที่ไม่อาจโต้แย้งได้ การจารึกคำสาปที่ปรากฏในปราสาทต่างๆ จึงถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อรักษาอำนาจและข่มขู่ศัตรู นักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลาจารึกได้สังเกตว่าการสาปแช่งนั้นมีผลสะท้อนต่อโครงสร้างทางสังคมและการเมืองในยุคสมัยนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกษัตริย์สุริยวรมันที่หนึ่งทรงจารึกคำสาปเพื่อปกป้องพระศิวะและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การสาปแช่งยังถูกมองว่าเป็นวิธีสร้างความยำเกรงในหมู่ประชาชนและข้าราชการ เพื่อป้องกันการกบฏและการละเมิดที่อาจกระทบต่ออำนาจของราชสำนัก ในแง่ของความเชื่อโบราณ นักวิชาการยังพบว่าการสาปแช่งมักถูกเขียนขึ้น เพื่อเตือนใจผู้คน และเน้นถึงผลลัพธ์อันเลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำที่ไม่สมควร ตัวอย่างเช่นจารึกที่ปราสาทตาเมืองธม ซึ่งมีการสาปแช่งผู้ทำลายฐานของพระศิวะให้ตกนรกสิ้นมหาโกฏเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการลงโทษที่รุนแรงที่สุด เท่าที่ชาวของโบราณจะจินตนาการได้ นักวิชาการยังชี้ให้เห็นว่าแม้จะผ่านมาหลายศตวรรษ แต่ความเชื่อเรื่องคำสาปและการถูกสาปแช่ง ยังคงมีอยู่ในจิตใจของผู้คนบางกลุ่มในปัจจุบัน โดยเฉพาะในกัมพูชาและในชุมชนที่ยังยึดถือประเพณีโบราณ นอกจากนี้ความคิดเห็นของนักวิชาการยังสะท้อนถึงข้อสังเกต ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ การสืบราชวงศ์ และการใช้คำสาปเป็นเครื่องมือในการควบคุมและรักษาสถานะของกษัตริย์ ข้อสังเกตเหล่านี้ไม่เพียงแต่ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อของชาวของที่มีต่อคำสาปและเวทมนต์ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิธีที่คำสาปถูกใช้เพื่อยืนยันอำนาจของกษัตริย์ในสังคมที่มีการแบ่งชั้นชัดเจน การตีความคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันในปัจจุบัน ไม่เพียงแต่สะท้อนความเชื่อของคนยุคเก่าเท่านั้น แต่ยังบ่งบอกถึงการใช้ตำนานในการอธิบายเหตุการณ์และความทุกข์ยากในปัจจุบัน ความเชื่อดังกล่าวยึดโยงกับแนวคิดที่ว่าประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่ไม่เป็นมงคล เช่นการตกอยู่ใต้อำนาจของจักรวรรดิอื่นๆ การสู้รบที่ยืดเยื้อกับประเทศเพื่อนบ้าน และการสูญเสียอิสรภาพในช่วงเวลาต่างๆของประวัติศาสตร์ รวมถึงช่วงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดงที่มีการสังหารผู้คนเป็นจำนวนมาก นักวิชาการบางท่านมองว่าคำสาปนี้เป็นการสะท้อนความเชื่อในเรื่องพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่เชื่อมโยงกับการลงโทษของเทพเจ้า และบรรพกษัตริย์ผู้ที่กระทำผิด หรือบุกรุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอดีต ถูกเชื่อว่าต้องเผชิญกับการลงทัณฑ์ที่รุนแรง คำสาปในจารึกปราสาทตาเมือนธมจึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่กษัตริย์โบราณใช้เพื่อปกป้องอาณาจักร และศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในกรณีนี้คือศาสนสถานของลัทธิไสยวนิกาย แม้ว่าในปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะมองว่าคำสาปและเวทมนต์เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่แนวคิดเรื่องการลงโทษจากคำสาปยังคงปรากฏในวัฒนธรรม และวรรณกรรมกัมพูชาและไทย การกลับมาของราชวงศ์ที่มีสายเลือดแท้จริงถูกมองว่าเป็นวิธีเดียวที่จะลบล้างคำสาปนี้ได้ และอาจนำพาความเจริญรุ่งเรืองกลับคืนมา นักประวัติศาสตร์บางคนแสดงความคิดเห็นว่าการใช้เรื่องเล่าและความเชื่อเช่นนี้ทำให้ชาวกัมพูชาบางกลุ่ม รู้สึกว่าความล้มเหลวของประเทศไม่ได้เป็นผลมาจากการบริหารที่ผิดพลาดของตนเอง แต่เป็นผลจากพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง การเชื่อในคำสาปหรือพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ เป็นเรื่องของความศรัทธาและมุมมองทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากอดีต ในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าคำสาปมีผลจริง แต่ในเชิงสังคมศาสตร์และวัฒนธรรม การเชื่อในคำสาปสะท้อนถึงวิธีที่สังคมในยุคนั้น สร้างความเชื่อและกฎเกณฑ์เพื่อคุ้มครองอาณาจักรและศาสนสถานของตน โดยคำสาปอาจทำหน้าที่เสริมสร้างอำนาจของกษัตริย์หรือป้องกันการละเมิดศาสนสถานที่สำคัญ สำหรับคนในยุคปัจจุบัน การเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อขึ้นอยู่กับมุมมองส่วนบุคคล และความเคารพในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของตน การมองคำสาปเป็นเรื่องเล่าหรือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงสภาพสังคม และจิตวิญญาณของคนในยุคนั้น ขณะที่การศึกษาประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน จะช่วยให้เราเข้าใจบทบาทของความเชื่อเหล่านี้ในบริบททางสังคม